ใส่ดันทรงนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ดันทรงก็จะเป็นแฟบๆหน่อย ตัวนี้ดันทรงของทางแบรนด์เรานะครับ แบรนด์ Hab นะครับ ความหนาของดันทรงตัวนี้อยู่ที่ 0.4 นะครับ 0.4 มิล โอเคนี่ครับ วิธีการใส่ก็คือ ตัวนี้ เราก็ทำเป็นรูปตัว U ก่อนนะครับ อยู่ตัว U นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป เราดึงจากตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ รุ่น Twelve Monkey จะมีตัวนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมาก่อน แล้วก็ยัดดันทรงเข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปเลย แล้วก็ปรับนะครับ หลังจากที่ยัดเข้าไปแล้วเราก็ปรับทรงให้มันสวยๆนะครับ ให้มันได้รูปเนาะ นี้เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้แบบว่าตัวกระเป๋าตรงนี้ไม่เปื้อนนะครับ เพราะดันทรงเป็นตัวป้องกันอยู่ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทรงกระเป๋าก็จะดูแบบสวยๆนะครับ เนี่ยดูเป็นทรงเห็นไหมครับ ฝากด้วยนะครับ 160 บาท ใครอยากได้ดันทรงรุ่น Twelve Monkey นะครับ ใส่ Twelve Monkey ได้ใส่ New Carbon ได้นะครับ 12 นิ้ว สั่งได้เลยนะครับ